โพสท่าตามสาวๆ Blackpink กันค่ะ นี่รอ ราคาสามเก้าเก้าคือความเป็นดาวตกนะสองสั้น คิแลนแอนคินแอนอันเท่านี้ ขาอันเท่านี้ T A P Tapttapp สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ค่ะ เนื่องจากมีคอลเลกชัน H and M ที่ collab กับ Blackpink นะคะ ดังนั้นเราต้องหาทำ เราต้องหาซื้อ ซื้อแล้วก็ต้องใส่ ใส่แล้วก็ต้องถ่ายรูป หลักการง่ายๆของการโพสท่าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นนางแบบมืออาชีพ หรือว่าไม่รู้จะโพสท่าอะไรนะคะ เริ่มจากเราชอบใคร Idol เราเป็นใครนะคะ เราก็เสพท่าโพสจากคนคนนั้น และนำมาปรับใช้กับตัวเรานั่นเองค่ะ อย่างแทบนะคะก็ชอบสาวๆ Blackpink ทุกคนเลย ดังนั้นเราจะเอาท่าประจำของสาวๆที่ชอบโพสค่ะ มาโพสตามกันดีกว่า มาดูกันว่ารอดไม่รอด มันรอดไม่รอด แต่ก่อนอื่นเราต้องไป Shopping ก่อนค่ะ เราไปดูทีละตัวกันเลยค่ะ Dress ถ้าใส่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นแหนมตุ้มจิ๋วนิดหน่อย อันนี้ตัวละสามเก้าเก้าขอบก็สามเก้าเก้าหรอ ขอบ เออข้อมือน่ารักอ่ะเท่าไหร่
แต่ว่า
เฮ้ยทำไมมันยาวขนาดนั้น อันนี้จี้ คนละจี้แทบจี้แบบจี้ปล้นอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
โหเล่นผิด เติมไปไหมอ่ะ
เติมนิดนึง ก็แบบโชว์สะดือนิดหน่อย
โอ้โหพุงไซส์ เอ็กซ์ เอส เล็กไปปะ แต่ใส่ขอบแล้วแบบเวลาเต้น นี่ไงสูตร ฉันต้องบอกว่าคนละสูตรดิ
คนละสูตร
เออ นี่ได้มาแล้ว โอ๊ยโอ๊ยสงสารเสื้อ โอ๊ย หันหน้ามาหน่อย
เซ็กซี่ถ่ายทำไม จะถ่ายทำไม
ค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรมาบ้าง มีตัวนี้นะคะ เป็น hoodie ใส่แบบเอลลอย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่ อันนี้เป็นสเวตเตอร์เหรอ เออ ราคา สามเก้าเก้า นี่ค่ะ ก็จะเป็นผ้า ได้ทั้งพันคอ พันหัว พันหน้า พันตา พันไหล่ พันจมูก พันได้หมด พันราตรีด้วย ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หมดแล้วแหละแค่นี้ เดี๋ยวเราจะ mix and match เสื้อผ้าต่างๆนี้ ใส่ถ่ายรูปกันค่ะ ไป เป็นไงบ้าง Fashion ที่ได้ดูไปเมื่อกี้ก็คือความเป็นดาวตกแล้วก็ต้องมี transition transition ซะหน่อย เดี๋ยวไว้คลิปอื่นๆนะคะ จะมาสอนเทคนิคการทำ transition แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่าโพสประจำของสาวๆแต่ละคนกันเลยดีกว่าค่ะ มาที่คนแรกยายเกียวหรือว่า Jennie ของเรานั่นเองยายเกียวนะคะเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองก็คือความหน้าหยิกหน้าตีอ่ะมันแบบ Jennie แสนซนคนกันเองอะไรอย่างเงี้ยท่านางอ่ะเขาจะมีความเซ็กซี่เล็กน้อยไปถึงมาก แต่ว่าหน้าเขาจะคงคอนเซ็ปต์ความงุยความ มันแบ๊วไง เราไปดูท่าแรกของ Jennie ก่อนเลยค่ะ มาในท่ายืน แต่ไม่ใช่ยืนธรรมดาไง คือไม่ว่าเธอจะนอนนั่ง ยืนเดินอะไรก็ตาม เธอจะต้องมีความเลื้อย มีความเอนก็คือแทบจะใช้ค่ะตั้งกล้องถ่ายตัวเองนะ แล้วก็ใช้รีโมทเซลฟี่ช่วยหันข้างหันข้างเกือบหลัง แล้วก็ต้องเอวลอยด้วย เพราะว่าเยาวนาเขาแบบเอวคอดไง ยืนเฉยไม่ได้ป้ามันก็ต้องแบบเลื้อยต้องเอนต้องแบบมีจริตแบบยกไหล่ขึ้นมาแล้วก็แอนตูดนิดนึงอย่างนี้ ต่อไปมาเป็นท่านั่งกันบ้างดีกว่าค่ะ การนั่งของยายเกียวไม่มีอะไรมากเลยก็คือแค่นั่งพับเพียบ แต่ต้องไม่ใช่พับเพียบตรงธรรมดา มันต้องพับเพียบเลื้อย พับเพียบแล้วต้องจับที่พื้นประหนึ่งแบบเท้าพื้นอะ แล้วมืออีกข้างนึงว่างๆก็อะไร ก็จับต้นขาให้ดูเป็นกุลสตรี ต่อไปค่ะ เอาทั้งตัวมาข้างนี้เลย อ่ะ มันได้นะ ต่อไปคนที่สองนะคะก็คือ Rose ของเรานั่นเอง ซึ่ง Rose เราก็จะมาด้วยท่ายืนและท่านั่งเช่นกันค่ะ เอาท่ายืนก่อน ความขายาวของนางอะเนอะนางก็จะต้องยกขาขึ้นมาหนึ่ง คือทำง่ายจริง แต่ว่าจะทำยังไงให้ขายาวก็ยากอยู่ เทคนิคขายาวแรกง่ายๆเลยก็คือการใส่รองเท้าบูทนั่นเองค่ะ ใส่ปุ๊บขายาวปั๊บตั้งแต่ยังไม่ต้องถ่าย สองก็คือการถ่ายเสยกล้องเรานี่ค่ะ เสยจากนรกเลยค่ะ ชาวเราถึงแม้จะขาใหญ่ก็หาได้แคร์ไม่ค่ะ เพราะว่าเรามีเหมยตูหรือไม่นะคะ เราก็ไม่ต้องแคร์อะไรค่ะ เพราะว่าถึงขาใหญ่แต่มันก็สวยในแบบของเราเป็นไงโลกสวยปะไม่ใช่ยกขาธรรมดาไงมันก็ต้องแบบเออหันข้างแล้วยกนะ inner ของ Rose ก็คือความทะเล้นของชี มีความสดใสอะร่าเริงกรุบ หรือว่าเราจะหันหลังไปเลยก็ได้ เพราะว่ายิ่งหันหลังจะทำให้เรายิ่งดูขาเล็ก สำหรับคนที่เขินกล้องเราก็หันหลังแล้วก็ยกขา อ่ะอาจจะยกมาปิดขาแม่งเลย ต่อไปท่านั่งของ Rose แบบว่าเออเป็นอะไรกับขาหรือเป็นอะไรกับรองเท้าต่างๆ ผูกเชือกรองเท้าทิปแล้วยกธรรมดาไม่ได้ไง มันต้องมีความแบบยกเท้าสูง งงมาก หลังต้องตรงด้วยเออมันยากตรงนี้แหละแล้วเราก็มองรองเท้าประหนึ่งกำลังแบบเออรูดซิปรองเท้าอยู่ การนั่งท่านี้จะช่วยอำพรางขาเราให้ดูเล็กนะคะ เหมือนเราแบบอ้อยปวดข้อเท้าอยู่ แล้วหลังอ่ะไม่ต้องตรงอันเนี้ยมัน feel นางแบบไงแบบไหล่ห่อนิดนึง feel แบบปล่อยปล่อย หน่องซ้ำ ปล่อย
Everything I need is on the, everything I need is on the ground.
คนต่อไปค่ะ ก็คือพี่ซูหรือว่า Jisoo ของเรานั่นเองท่าโพสของพี่ซูส่วนใหญ่จะเป็นการแบบเอ้ยจับแก้มเอยจับหน้าเอยเพราะว่าการจับมันจะช่วยดึงดูดสายตาทำให้คนดูโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะขาย ซึ่งพี่ซูจับหน้าแปลว่าพี่ซูขายหน้าค่ะ ใช่แล้ว การจับหน้าเนี่ยมันจะช่วยบังส่วนที่เราไม่มั่นใจอย่างเช่นถ้าเราเป็นสิวหรือว่าโอ๊ยแก้มบวมเราก็ปิดแก้มเลย ท่าต่อไปของพี่ซูคือการนั่งขัดสมาธิค่ะ คือแบบสวยชิลก็ขัดสมาธิปกติเนี่ยแหละ แต่แบบมีการโน้มตัวมาข้างหน้า แล้วก็เอามือมาเท้าพื้นให้ดูชิลชิลคิแลนแพนเคนแอร์ มาถึงคนสุดท้ายแล้วค่ะ main ของแทบเองค่ะ ก็คือล Lisa มโนบาน Lisa ของเรานั่นเอง ซึ่งการโพสท่าของน้องก็คือไม่ต้องพูดถึงเลย นางแบบมืออาชีพ ความท่ายากต่างๆ มาเหนือกาลเวลา ข้อได้เปรียบของน้องก็คือแขนขายาวมากทำให้โพสท่าอะไรนั้นก็ดู high flair มีความยากมาก เนื่องด้วยขนาดแขนอันเท่านี้ ขาอันเท่านี้ ดังนั้นเราต้องมาปรับใช้กับตัวเราให้เหมาะให้สมค่ะ อันเนี้ยไม่ว่าจะยืนหรือนั่ง ใดๆก็ตามสามารถนำท่านี้ไปใช้ได้ คือยกมาจะแขนเดียวหรือสองแขน ก็คือมัน high flair มันสวยสับหมด inner ของตลิสก็คือจือปาก มัน feel แบบโมเดลมากอะซึ่งเราไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ตามันจะต้องเหมือนลอยแต่ว่าไม่รู้น้องคิดอะไรอยู่อะ หรือจะ feel บังแดดก็ได้ ถ้าบางคนไม่ถนัด เป่าอะ แล้วก็ หรือสองมือก็ง่ายๆ ก็แบบเหมือนแบบเท้ามือนึงอีกมือนึง จับหูอะไรอย่างเงี้ย การนั่งของน้อง เพราะน้องมีความโพผัว น้องจะไม่นั่งเรียบร้อย จะไม่พับเพียบ จะไม่มีการปราณีแห่กว้างไม่กว้าง ก็คือคนแมนคนเท่แล้วหนึ่ง ขาข้างหนึ่งลงพื้น อีกข้างหนึ่งขึ้น แล้วมือเมอก็อ่าได้หมด เอาเป็นสไตล์เรา ซึ่งท่าเนี้ยมันทำได้ทั้ง feel เท่และ feel เซ็กซี่ อ่ะ ต่อไปเพิ่มความยากอีกก็คือ ยื่นเท้าออกมาเลยค่ะ
비슷한 것 같이 우린 뼛속까지 다름. 아이 창피하다가도 멍석 깔면 발음.
ในที่สุดก็ครบสี่คนแล้วค่ะ ก็คือเหนื่อยมาก เหนื่อยเปลี่ยนชุดนี่แหละ แล้วสภาพอากาศ แล้วดูผ้าก่อน เป็นไงบ้าง ชอบท่าของใครกันบ้าง ก็เมนบอกกันได้นะ หรือว่าอยากดูแท็บถ่ายตามดาราศิลปินนักร้อง Idol คนไหนอีกก็เมนบอกกันได้เลย ก็ต้องขอตัวลาไปอาบน้ำก่อนนะคะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กด follow ทุกช่องทางของแท็บเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไอ จี TikTok และ Facebook Page Cheer ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย T A P Tapttapp.